สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Infinity Ops นั่นเอง เกมนี้เป็นเกมยิงไซไฟซึ่งมีผู้เล่นจากทั่วโลก ฉากในเกมเกิดขึ้นในโลกอนาคตอันไกลโพ้น ซึ่งมนุษย์ได้ก้าวข้ามขีดจำกัดการพัฒนาเทคโนโลยี และโลกได้ตกสู่ห้วงแห่งความสับสนวุ่นวายของสงครามดาวเคราะห์ ผู้เล่นจะต้องเผชิญหน้ากับการต่อสู้รบแบบทีม PvP ซึ่งแบ่งออกเป็นคลาส แต่ละคลาสจะมีคุณลักษณะและความสามารถของตนเอง ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเล่นเกมกันเลย อู้มากันใน map ไมแอมีมีแอร์ไหม เขาให้เลือกชุดอุปกรณ์ในการต่อสู้ ของเราน่ะแค่ปืนก็พอแล้วล่ะ โอ้ เวลาในการสังทั้งหมด 3 นาที สังอะไรน่ะหรอ สังสรรค์ยังไงล่ะ ใช่หรือเปล่านะ โอ้ ข้างๆนั่นมีรถบัสด้วยล่ะ แต่ว่าสิ่งแดงๆนั่นคือศัตรูเราใช่ไหมเนี่ย รู้สึกว่าฝ่ายตรงข้ามเราจะเป็นสีแดง ส่วนฝ่ายของเราจะเป็นสีน้ำเงินนะนะ โธ่เราอยู่ในโดมนี่ยิงเขาไม่โดนเลย ต้องออกไปข้างนอก และปุ้งปูจัดการเรียบ ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณตั้ง3 นาที สบายสบาย ตรงนี้น่าจะเป็นต้นไม้ลอยฟ้านั่นเนี่ยโอ้พุ่มไม้ตรงนี้สวยดีอุ้ย เราเดินทะลุได้ด้วยแฮะ โอ้ยส่วนเจ้านี่ค่าพลังของเราลดไปเยอะมาก เราเดินทะลุพุ่มไม้ได้แต่เดินทะลุโดมนี่ไม่ได้นะเนี่ย โห ด้านหน้านั่นคืออะไรนั่นเนี่ย น่าจะเป็นน้ำพุฮะ แต่รูปทรงแปลกๆไปหน่อย โห ฝ่ายตรงข้ามเรามา โอ้ มากันเพียบเลยแล้วเราก็ถูกจัดการ แต่ดูสิเราสามารถวาร์ปเข้ามาใหม่ได้ ในระหว่างนี้การยิงรัวๆกำลังเกิดขึ้น และในที่สุดฝ่ายสีน้ำเงินก็เป็นผู้ชนะเจิบอาลาเติมกระสุนปืนแป๊บ รู้สึกว่าด้านในนั่นจะมีฝ่ายตรงข้ามเราเยอะเลยแฮะ เห็นยิงกันรัวๆ เราสำรวจด้านนอกเลยดีกว่า รู้สึกว่าด้านนอกก็ไม่มีอะไรนอกจากพุ่มไม้ แล้วก็เจ้าต้นไม้ลอยฟ้านี่ เสาไฟ โอ้และนี่เป็นอาคารตึกละ สามารถขึ้นไปได้ มีรถคันสีเหลืองด้วย ถ้าขับได้คงจะดี ด้านในก็มีรถสีแดง คงพังไปแล้วล่ะ เพราะว่าขับไม่ได้อะโอ้ รู้สึกว่าการต่อสู้นั้นกำลังดำเนินไปอย่างเมามัน ในระหว่างที่เรากำลังสำรวจสิ่งแวดล้อมอยู่ ฮ่าฮ่าเอาล่ะคราวนี้เราจะต่อสู้อย่างเอาจริงเอาจังละ ในตอนนี้ก็ป้องกันและค่าพลังของเราเต็มทั้งหมดเลย ถึงพร้อมในการต่อสู้จัดการไปแล้วหนึ่ง แต่ด้านนอกก็จะมีศัตรูที่มาวาร์ปเกิดใหม่ เพราะงั้นเราก็จะสามารถจัดการที่ตรงนี้ได้ ส่วนด้านในก็ปล่อยให้เขาจัดการเอาเองละกัน โห โอ้โห แล้วนี่มีเต็มไปหมดเลยตั้งสามสี่คน และเราต่อสู้อยู่คนเดียว และเราก็ตุย แต่ว่าเราสามารถเกิดใหม่ได้ และในตอนนี้พวกเขากำลังย้ายถิ่นเข้าไปในโดมแล้ว แต่ว่าไม่ทันการเราหรอกนะ <laughs> เขานี่มีความช่วยเหลือจากกลุ่มของเราด้วย นี่ไงเพื่อนของเราอยู่ตรงนี้ ก็ยังดีหน่อยเพราะว่า3ต่อ2ก็สามารถช่วยกันจัดการได้ แต่ถึงยังไงพวกกลุ่มสีแดงก็ยังไปเกิดใหม่กันอยู่ดี ต้องรอให้เวลาในการต่อสู้นั้นหมดลง และถ้ากลุ่มไหนเหลืออยู่น้อยที่สุด กลุ่มนั้นก็จะกลายเป็นผู้แพ้ เมื่อกี้เรา professional มากเลย เรายิงหัวโดนในนัดเดียวด้วยละ สุดยอดไปเลย โอ้เหลือแค่ 40 กว่าวิ เพราะงั้นเราต้องเร่งมือในการจัดการซะแล้ว ส่วนเจ้านี่ไม่รู้สินะว่าเราแอบอยู่ตรงนี้ เฮ้บายบุย เราจะวนเวียนอยู่ในโดมนี้ไม่ไปไหนทั้งนั้น เพราะว่าไม่กี่นาที นั่น ก็มีศัตรูเข้ามาแล้วล่ะ โอ้โห นี่รถคันสีทองสุดเฟี้ยวเลย แต่ว่าเราไม่ใช้ดีกว่า โอ้โห นี่ เห็นทีมสีแดงมาแต่ไกลเล่นซ่อนแอบกันหน่อยดีกว่า <laughs> เขาไม่รู้สินะว่าเรามาด้านหลังแล้วนะ และปุ้งปุ้งปุ้งสองสามนัดแล้วก็กลายเป็นผู้ชนะซะแล้ว โอ้ มีอีกอยู่ตรงนี้ แล้วเวลาเหลือเพียงแค่ 10 วิ ตอนนี้เราต้องป้องกัน อย่าให้ใครมาทำให้เราตุยเย่เด็ดขาด เอาล่ะป้องกันตัวเองไว้ มาหลบหลังพุ่มไม้นี่ก็ได้ และสาม สอง หนึ่ง ว้าว ภารกิจเสร็จสิ้น เราเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุด และก็นำทีมของเราสู่ชัยชนะด้วย เอาล่ะเตรียมตัวให้พร้อม ไปด่านต่อไปกันเลย คราวนี้มาในด่านฝ่าเวลา หรือด่าน team deathmatch ชุดอุปกรณ์คราวนี้แน่นอนแล้วก็เลือกแค่ปืนเท่านั้น แล้วก็อากล่องพยาบาลติดไปด้วย คราวนี้แน่นอนเวลาก็เท่าเดิม เพิ่มเติมคือ map น่าจะใหญ่ขึ้นนะเนี่ย ดูสิ ข้างฝาผนังมีงานจิตรกรรมเต็มไปหมดเลย ฮ่าฮ่าและนั่นแล้วก็จัดการไปได้อีกหนึ่ง โอ้ ทางนี้มีไฟสีเขียวส่องแสงสว่างมาด้วยล่ะ แฮะ แต่เข้าไปเป็นไฟสีขาวแฮะอ๋อพองั้นออกมาดีกว่า โอ้ยโอ้ยติดติด และนี่คืออะไรล่ะเนี่ย มีสะเก็ดปืนหลงมาด้วย แสดงว่าศัตรูของเราอยู่ตรงนี้แน่นอน นั่นไงอยู่ตรงนั้นถึงกระเด็นมาถึงตรงนี้ได้เนี่ย ว้าว ได้การยิงระยะไกลด้วย ส่วนนี้ก็เพิ่มมาอีกคนแล้วเนี่ยว่ามาจากไหนว้าวต่อไปใครจะมาก็ได้หมด โอ้ รู้สึกเหมือนได้ยินเสียงปืนมาจากตรงนี้แฮะ ด้านบนต้องมีอะไรกันแน่ อุ๊ย นั่นกระโดดเด้งดึงอะไรอยู่ตรงนั้นนะอุ๊ยโหยแอบอยู่ด้านหลังก็ไม่บอกวืบวับมาใหม่ มาตะกี้นี้เราอยู่ทางตรงนี้เกิดใกล้กับที่เรายืนอยู่เมื่อตะกี้นี้เลย ด้านบนมีอยู่สองคน มันต้องมีเยอะกว่านี้แน่นอนเลย ด้านล่างตรงนี้มีใครอีก ใช่ นั่นไงแอบอยู่ตรงเสาไฟตรงนั้น แถมเวลาตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยเหลืออีก2 นาที โอ้ย นี่โผล่มาจากไหนล่ะเนี่ย แต่เราก็ได้สังหารสองคนรวดโถแล้วเราก็โดนสังหารเองปรุ้มว้าวขึ้นมาเกิดใหม่และห่างไกลจากที่เดิม เอะรู้สึกเหมือนที่ตรงนี้เมื่อกี้นี้เข้าไปแล้วจะออกมา คราวนี้เข้าไปหน่อยดีกว่ามีรูปหัวใจอยู่ตรงนั้นด้วย โอ้นี่คือ ที่ไหนกันเนี่ยทำไมรู้สึกเป็นเขาวงกตหมดเลยแฮะอ๋อแต่ในที่สุดแล้วก็พบทางออก โอ้โห ทีมตรงข้ามของเราออกมาก็เจอหน้ากันเลย และนั่นเราต้องช่วยเพื่อนของเรา โอ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะเมื่อกี้เพิ่งวาร์ปไปเองนะ ช่างเถอะละวาร์ปใหม่ได้ไม่มีที่สิ้นสุด และเกิดที่เดิมด้วยเนี่ย คราวนี้ขึ้นมาตรงนี้ดีกว่า รู้สึกเหมือนจะไปได้ไกลกว่า เอ๊ะคราวนี้บุกมาในฐานทัพลับของทีมสีแดง เอ๊ะ แอบหน่อยแอบหน่อยอาจ๊ะเอ๋อ้าว หายไปแล้ว แสดงว่าเขาเดินไปตรงนั้น ปุ้งปุ้งเรียบร้อย ส่วนคนนี้ก็กำลังจัดการกับทีมสีน้ำเงินของเรา และเขาก็ไม่รอดเป็นที่เรียบร้อย นั่น ตรงนั้นยังมีอีกล่ะเนี่ย ขึ้นอยู่บนที่สูงเชียวนะ เห็นทีเราต้องขึ้นไปที่สูงบ้างแล้วล่ะ โอ้โห นี่ไงกำลังยิงหลังมาพันเลยสิท่า <laughs> เหลือเวลาอีกแค่1 นาที เราคิดว่านะ ทีมสีแดงจะเป็นทีมที่เสียเปรียบเราแน่นอนเลยเอา ตุยเย่เอาใหม่ เกิดใหม่ก่อนชวับฮ่าก็ดีที่สามารถเกิดใหม่ได้ เพราะว่าได้เล่นต่อ เขาต่อสู้กันอยู่ตรงนั้นแล้วมาเรามันแล้วเรามาเกิดอะไรตอนนี้เนี่ย โอ้แต่รู้สึกเหมือนเราอยู่ตรงนี้ก็สามารถยิงปุ๊บปุ๊บผ่านไปได้ วาร์ปมาอยู่ตรงนี้ โอ้ที่กลิ้งลงมานั่นคือเพื่อนของเรางั้นเหรอ ฉันจะแก้แค้นให้นายเอง พวกนี้สินะ โอ้โห ไม่แปลกที่เพื่อนของเราจะไม่รอด อยู่กันเป็นหมู่คณะ สำรองจองโต๊ะ จุ๊บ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 อ้าว เราก็ไม่รอดเหมือนกัน โถเอ้ย ไม่เป็นไรยังเหลือเวลาอีกตั้ง 44 วินาที เวลานี้ต้องทำให้ดีที่สุด ต้องทำให้เจ้าทีมสีแดงนั่นจำนวนประชากรลดน้อยลงให้ได้ ไม่งั้นนะทีมเราแพ้แน่ ยิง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 เรียบร้อยตรงท่าเราจัดการแล้ว ส่วนนี่มาจากด้านข้างนั่นใช่ไหม เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้ย นั่นเขาแอบอยู่ในตึกเหมือนเรา และนี่ก็มาประชันซึ่งซึ่งหน้า แป๊บนึงขอเติมกระสุนและเพิ่มค่าพลังแป๊บ ออกไปดูเลยดีกว่า โอ้นี่ก็เหลือแค่คนเดียวเท่านั้นเอง ว้าวในที่สุด ทีมสีน้ำเงินของเราก็เป็นฝ่ายชนะ และเราก็เป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดเหมือนเดิมเลยล่ะ chonthong ขอพักความสนุกไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ทุกคนคะ ชอบกด Like ใช่กดแชร์ และ Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน รับเรื่องอัปเดตจากchonthong channel ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป บ๊ายบาย บ๊ายบาย